Bitcoin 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 ใครๆก็คุดถึงบบิตคอยน์แล้วจริงๆรู้ไหมว่า Bitcoin ์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะอธิบายที่มาประโยชน์และวิธีในการโอนให้คุณเข้าใจภายใน2นาทีคุณเบื่อบ้างไหมที่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเวลาไปกดเงินหรือโอนเงินโดยเฉพาะการโอนไปต่างประเทศเนี่ย ทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเยอะด้วยถ้าคุณเบื่อแล้วจะทํำยังไงล่ะไม่ให้เสียค่าทมเนียมีคนที่เบื่อไม่แพ้คุณครับเขาใช้นามแฝงว่า Satoshi Nakamoto โดยในปี2009เขาได้คิดค้น Bitcoin ซึ่งเป็นเงินดิจิตอลหรือเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่บนเครือข่ายบล็อกเชนถ้าคุณยังไม่รู้ว่าบล็อกเชน i n คืออะไรหรือทํางานยังไงลองเช็ควิดีโอนี้ได้ครับหรือเช็คตามลิงก์ข้างล่างได้ถ้าคุณดูผ่านเฟบุ๊กเราสามารถโอน bitcoin ผ่านทางอินเทอร์เน็ตไปให้ผู้รับได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางหรือธนาคาร มันจึงมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก,มากสามารถโอนได้ทั่วโลกและรวดเร็วโดยเสียค่าธรรมเนียมเพียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับวิธีโอนแบบเดิมๆและสุดท้ายไม่สามารถมีใครมาแทรกแซงบัญชีหรือการโอนดิจคทัของคุณได้จึงถือว่าปลอดภัยมากแม้ไม่มีประกันที่เป็นแบบนี้เพราะดิจิทัลทำงานอยู่บนระบบบล็อกเชนซึ่งพูดสั้นๆก็คือถ้าข้อมูลถูกบันทึกลงไปในบล็อกเชนแล้วมันก็จะยากมากๆที่จะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเพราะอะไรเหรอเพราะต้องไปดูคลิปบล็อกเชนภายใน2นาทีตามลิงก์นี้เลยแล้วมีที่ไหนบ้างละ่ะที่รับ Bitcoin. ทุกวันนี้เนี่ยก็มีหลายๆที่ที่รับบิตคอยอย่างเช่น Microsoft ก็รับบิตคอยครับสำหรับการซื้อเกมหนังหรือแอปผ่านทาง Windows และ Xbox Store อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยบิตคอยก็เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วและก็ที่ว i สเบนอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พซึ่งเป็นหนึ่งในแอร์พอร์ตที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียก็ได้เปิดรับการชําระเงินด้วยบิตคอยแล้วและอเมซอนก็ยังมีขา่าวว่ากําลังเปลี่ยนระบบมาเพื่อรับบิตคอย ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าบิตคอยนถูกสร้างมาเพื่ออะไรและมีประโยชน์อะไรบ้างทีนี้มาดูกันดีกว่าว่ามันทานํางานยังไงคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนในเครือข่ายบิตคอยนจะเรียกว่าโนดจะมี Public Key และ p i พ a เว Key ซึ่ง Public Key ก็เปรียบเสมือนเลขที่บัญชีและ p i พ a เว Key ก็เสมือนลายนิ้วมือที่มีแค่เราเท่านั้นที่มีฉะนั้นเวลาโอนบิตคอยผู้โอนก็จะต้องใช้ไพรเวต e ีของตัวเองเพื่อเข้าสู่บัญชีจากนั้นระบุจํานวนเหรียญและโอนไปยังพับบ i ิตคีของผู้รับ เมื่อมีการโอนบิตคอยน์ข้อมูลของผู้โอนผู้รับและจำนวนเหรียญที่โอนจะถูกบันทึกลงในบล็อกเชนซึ่งจะถูกเข้ารหัสด้วยวิธีแฮชฟังชันและประกาศข้อมูลของบล็อกนั้นให้คนทั่วทั้งเครือข่ายแล้วทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยและความถูกต้องโดยผู้ตรวจที่เรียกว่านักขุดโดยใช้กระบวนการ proof of work ซึ่งเขาทำกันยังไงนั้นรอชมต่อกันในคลิปหน้าครับ เราจะลงวิดีโอสาระดีๆเกี่ยวกับ cryptocurrency แบบนี้ทุกวันศุกร์ทาง facebook.com/bitcupofficial และทาง youtube channel ของ bitcup ได้ตามลิงด้านล่างเลยครับบ๊ายบาย